สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องสวนตาผินและครอบครัว เปิดร้านนะคะวันนี้ มาเลือกชมมาอุดหนุนกันได้ค่ะ สินค้าราคาไม่แพง น่ารักน่ารัก ดินปลูกค่ะ ดินปลูก คุณภาพดี อันนี้ของไว้แถมลูกค้า ไล่มาด่าง วันนี้วันหยุด ตาพินมีโอกาสได้มาจัดสวนอีกมุมหนึ่งของร้านค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตาพิน
นี่ครับ
ตาพินจัดสวนมุมหน้าร้านเหรอคะ
ไม้ประดับไม้ดอกไม้ประดับ
นี่ตอนไรค่ะ
มีกาบอย
กาพอย ตาพินถือกาพอย ใต้ติ่งสีม่วง
สีม่วงก็สีชมพู
ไหนคะสีชมพู
อืม
นั่นต้อยติ่งสีชมพู สีชมพูอ่อนค่ะ
สีขาวอยู่กลาง
สีขาวอยู่ทางโน้น เดี๋ยวท้ายให้ดูค่ะ ตาพินทำแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ จัดสวน
ดูลูกที่เก้า
โอ้สีขาวอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวก่อยเลือกเถอะ อันนี้เอื้องไม้หน้าค่ะ ตาพินมาตั้งจัดพล็อกหน้าร้าน บานเย็นนะคะ ตาพินสีเหลือง
บ้านเรียน
บานเย็นนะคะ ตาพินขายมังให้มังใบใบใจค่ะ ชอบตอนไหนถักมาได้ค่ะ ตาพิน ตาพินไม่โดดขายแพงไหมแต่หน้าเพ่นขายไม่แพงค่ะ <laughs> ตาพินจัดเอาจริงเลยค่ะ ลงดินเลยค่ะเกี่ยวกับตั้งตั้งทุ่งดำไม้เนาะ คนค่ะ ตาพินเอาจริงเลยนะว่าหลานนูเซ็ตยายงวนค่ะแล้วยายงวนจะขายนมกับหลานน้ำใหม่ไป หลานนี้ก็จะให้เราตังตอนใหม่ เดี๋ยวหน้าเพ่นจะจัดหลานนี้ให้สวย ยายงวนจะได้รับมาอยู่หลานนี้แล้ว <laughs> หลานนู้นสวยถึงเขาอยากขายนมหลานนู้น แล้วหลานนี้เราจะสวยหลานก็ได้รับมาอยู่หลานนี้ หลานนี้ร่างกายต่ำสักนิดแต่ว่าก็โอเคค่ะแข็งแรงหลานนี้ ซื้อมาสิบสองค่ะ <laughs> กันกันเองค่ะ ซื้อมาสิบสองเดี๋ยวมาดูค่ะว่าตาพินจะหลังจากเสร็จแล้วจะสวยประมาณไหนได้นะคะ อ่าค่ะ ตาพิน จัดเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ มุมสวนหย่อม สวนตาพิน
เออป่านนี้ไม่ครับ
ใช่ได้ไหมตาพินคะ
ตอนเช้า
อ๋อเสร็จแล้ว ตาพินหลับจัดสวนค่ะ <laughs> จัดสวนของตัวเอง บานเย็นบานแล้วค่ะตอน ตอนนี้บานเย็นบานแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะตาพิน สวัสดีค่ะตาพิน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube สวนตาพินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตามกดไลค์และต้องกดแชร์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 
คุณได้แน่ๆ
คุณได้ไหมต้นไม้ที่สวนตาพินพิน